ครับสวัสดีครับนักตกปลามือใหม่ทุกท่าน วันนี้ก็จะมารีวิวรอกบาเน็กเรนเจอร์นะครับของค่ายบาเน็ก ครับตัวนี้เป็นหมุนซ้าย <coughs> ดูรอก สวยนะตัวนี้สวยครับ ครับรอกบาเน็กเรนเจอร์ตัวนี้ก็ ลูกปืนของเขาก็อยู่ที่ 6 ตลับ5+1นะครับอัตราทดรอบก็อยู่ที่ 6.2 นะครับ ตัวนี้ สวย ครับสำหรับนักตกปลามือใหม่ทุกท่านถ้าคุณมองหา รอกหนึ่งตัวก็แนะนำเลยเป็นรอกบาเน็กครับเป็นรอกที่ เล่นง่าย เล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ มีปรับหน่วงให้คุณเห็นปรับรอกปรับหน่วงปรับไหนครับรอกบาเน็กตัวเนี้ย มันจะหนืด ครับแรกๆคุณไม่ต้องตกใจเลยว่าทำไมมันถึงหนืดเพราะว่า ตัวเนี้ยทางบริษัทบาเน็กเขาอะ ใส่จาระบีมาเยอะครับซึ่งเป็นสารหล่อลื่นระยะการ warm ของเขาอยู่ที่500รอบ คุณก็ตีตกตีตกตีตกปลาธรรมดาก็อยู่ที่500รอบมันถึงจะ warm เข้าที่ สำหรับพวกจระบงจระบีอะไรพวกนี้นะ ครับก็เป็นรอกที่แนะนำเลยดู body นะครับชุด knob ก็สวย นะครับเป็น body สีดำ